ตึ๊บ เอ้ยน่ารักน่ารักเดี๋ยวปริ้นใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนแหมห่างหายไปนานนะคะไม่ได้มาอัปเดตอะไรเลยนะคะแต่คลิปนี้เราจะมาทำการพรีรีวิวสินค้าที่บูมเนี่ยได้สั่งใน Shopee บอกก่อนเลยนะคะว่าแบบบรรดาสาวๆที่แบบว่าผันตัวที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์แน่นอนที่แบบว่ามีหนึ่ง item ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาขึ้นแล้วบูมก็เลยแบบได้ศึกษาข้อมูลก็เลยอะลองไปถอยเจ้าตัว peripage a6 ซึ่งมันเป็น item ที่แบบแม่ค้าทุกคนต้องมีนะไปเจอร้านหนึ่งเนาะแล้วก็ของเนี่ยก็เพิ่งได้มาเลยแล้วก็มารีวิวเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งออเดอร์ที่บูมสั่งมาก็คือของเขาก็จะให้เป็นเจ้าตัว peripage a6 เป็น mini printer ตัวนี้นะคะเป็นสีออกมิ้นมิ้นแล้วก็ตามมาด้วยเป็นเคสน่ารักน่ารักเนาะแบบเคสใสแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเป็นสติกเกอร์เป็นกระดาษสติกเกอร์ปริ้นมาให้ฟรีสามก็ถือว่าก็คุ้มนะก็กัดแป๊บนึง วัสดุการแพ็คนะเออก็โอเคใช้ได้ ถ้าตาจะเป็นอย่างนี้ peripage a6 รุ่นมินิเฮ้ยมันแบบว่ารุ่นแบบมินิจริงๆเพราะเราดูจากภาพเนาะก็คือมันเหมือนมันจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าของจริงมันเออมินิเออน่ารักน่ารักสีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาก็เห็นว่าเออมันมีแบบหลากหลาย option กว่ารุ่นอื่นๆเนาะรุ่นนี้ก็เห็นเขาใช้กันเยอะก็เออเป็นทางเลือกหนึ่งก็แบบซื้อมาลองลองดูแบบขำๆว่าเออมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวดูด้านใน แตนแตนแตนปะ มันเล็กมากเออเล็กแบบน่ารักมาพร้อมด้วยสายชาร์จนะทุกคนนี่สายชาร์จเล็กๆเป็นสายแบบว่า ยู เอส บี ปะเป็นแบบเออเหมือนที่ชาร์จโทรศัพท์เราเนาะหัวแบบประมาณนี้พร้อมด้วยเอ่อ คู่มือวิธีการใช้นะว่าแบบใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทั้งภาษาจีนภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อแบบว่าเป็นคู่มือศึกษาปุ๊บเองก็ยังไม่ได้ดูไม่รู้เลยว่าแบบว่าเออมัน ใช้ยังไงแต่แค่แบบว่าเคยไปดูในแบบใน YouTube แบบเล็กๆน้อยๆว่าเออต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เพราะว่าของที่ได้มาเราก็ต้องแบบว่าชาร์จก่อนสักพักหนึ่งนะส่วนรุ่นนี้นะคะเขาบอกว่า เราได้เจ้าตัวนี้มาเราก็ต้องทำการเปิดหรือว่าไปที่ Google Play Store อะไรอย่างเงี้ยของแอปของเขานะพิมพ์คำว่า peripage แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยอัปโหลดได้เลยนะจ๊ะซึ่งมันเป็นแบบเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วว่า มันอ่านี่ก็เพิ่งเพิ่งรู้ไม่ใช่แบบว่าเล่นไปเล่นมาแล้วมันพังนะเว้ย เอาละเอาละ ขั้นตอนการเปิดในการเปลี่ยนเนี่ยเราดูนะปุ๊บ เลื่อนหรอแล้วก็เปิดเออข้างในก็จะมีแบบว่ากระดาษมาให้แล้วทุกคนอ้าว <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ๋อ มันเป็นโอ้โหกระดาษแบบ มาคือหลุดแล้วจ้า คือแบบว่ามือแบบโคตรไวอ่ะ อ่ามันตอนนี้ก็ <laughs> จะไหวปะเนี่ย มันเป็นกระดาษแบบนี้นะอันนี้จะเป็นแนวเป็นกระดาษปริ้นแบบงานลูกค้าไม่ใช่กระดาษแบบสติกเกอร์นะแล้วก็วิธีการใส่ก็คือเราก็ใส่ไปอย่างนี้เท่าที่ดูในคลิปนะทุกคนใส่เข้าไปอย่างนี้หรือเปล่าวะ อ่ะ ใส่แบบ แบบนอนใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทำการ test หรือว่ามาทำการลองปริ้นดูอ่ะเดี๋ยวขอใส่แป๊บนึงเหมือนกระดาษจะแบบว่า ไม่ไม่ไม่ค่อยแน่นเวลาเปิดเปลี่ยนกระดาษก็มันก็จะมีแถบแบบว่าให้เลื่อนเนาะแบบเลื่อนเลื่อนเข้ามานิดนึงตึ๊บ แล้วก็แล้วก็เปิดกระดาษเปลี่ยนกระดาษพอปิดก็ปิดแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าปึ๊บอ่ะเลื่อนแล้วก็เลื่อนดูนะให้แบบว่ามันมันมันลงล็อกพอลงล็อกปั๊บเดี๋ยวเรามาดูว่ากระดาษ เออก็ ฉีกสะดวกอยู่นะทุกคนโอเคอยู่นะเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูไหม โอ้นี่นะคะเป็นการทำงาน เดี๋ยวนะเราลองปริ้นดูเนาะ เฮ้ย เอ้าทำไมมันไม่มีแบบว่าเป็นภาพออกมาหรือว่าเราใส่กระดาษผิดเดี๋ยวเราลอง <laughs> ลองดูใหม่เนาะโอเคเราเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเรามากดสองครั้งตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยอ้าว โอเค อันนี้นะคะจะเป็นการ test ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเลยทีเดียวเลยแบบโอ้น่ารักนะคะเป็นอันนี้ต้องไปศึกษาข้อมูลอีกทีเนาะรายละเอียดว่าทำยังไงอะไรแต่ว่าวันนี้ก็เป็นแค่แบบว่า pre รีวิวที่แบบว่า item เด็ดๆที่แม่ค้าทุกคนแบบต้องมีติดตัวเอาไว้เออคือแบบว่าเออน่ารักใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ของนางก็จะเป็นแบบเป็นเคสแบบใสๆอ่ะวิธีการแกะนะ ก็มันจะมีแบบล็อกเปิดขึ้นปึ๊บ อ่า แล้วเราก็แบบว่าใส่เคสไปใช่ไหมอันนี้มั่วนะคะทุกคนเดี๋ยวลองดู อ๋อแต่ว่าเคสก็ก็ก็มีความ ก็ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ใส่ไงอะเหมือนมีความแบบเคสมันแน่นๆมันเหมือนจะ อ๋อ
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมใส่ไม่ได้ใส่ผิดจ้า <laughs> เออ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเคสไปดูในรีวิวเขาบอกว่ามันใส่เคสแล้วก็มันปริ้นได้แต่อีชานแบบใส่เคสแล้วคือ มันปริ้นไม่ได้ก็คือใส่ผิดนี่เองป๊าด อ่ะใส่ถุงมีสายมาให้ด้วยทุกคนถ้าเกิดใครมีสายหรือว่ามีตุ๊กตาอะไรแบบน่ารักน่ารักก็แบบว่าเสียบไปได้เลยอะไรเงี้ยแบบพกพาสะดวกเอ้ยเลิศเลิศเลิศโอเคก็ถือว่าคุ้มนะซื้อมาในราคาแปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทรวมค่าส่งก็แปดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบห้าก็ก็ได้นะ เอ้ยน่ารักน่ารักจะลองเป็นตัวเป็นสติกเกอร์ปริ้นดูนะว่ามัน work ไหมสีเวลาที่เราปริ้นออกมาแล้วเนี่ยมันชัดไหมเดี๋ยวเรามามาดูกันนะนั่นก็เหมือนเดิมเปิดปุ๊บนี้นะก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ มาแล้วก็ปิด อ่า ก็ เปิดเครื่อง อ่ะเปิดเครื่องแล้ว กดสองครั้งปึ๊บปึ๊บ เอ้ย <laughs> รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก เอ้ย ก็โอเค น่ารัก น่ารัก เดี๋ยวเราปิ้นใหม่ โอเคอยู่นะ เฮ้ย สีโอเค สีชัดนะทุกคน ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่แบบว่า ใครแบบไม่อยากพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ลอกเหมือนแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าส่งลูก ใส่ที่อยู่แล้วเราไม่ต้องแบบว่ามาเขียนมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าปริ้นสติกเกอร์แล้วก็แบบว่าแปะได้เลย เฮ้ย น่ารัก โอเคเลย จบการรีวิวของ peripage a6 รุ่นนี้รุ่นแบบว่ายอดนิยมที่เหล่าบรรดาแม่ค้าออนไลน์นะคะ มีใช้หรือว่ามีแบบพกพามัน เล็กกระทัดรัดแล้วก็สะดวกพกพาง่าย มาพร้อมสายชาร์จ option เยอะมาก แล้วก็ใช้งานได้จริง แต่เดี๋ยวผมจะลองกับแอปพลิเคชันเหมือนแบบว่าลองปริ้นดูว่ามันมัน work ไหม พอเราเข้าไปในแอปของ peripage อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้า เอาอย่าลืมฝาก subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ มันก็จะมีอะไรดีๆ หรือว่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูวันนี้ไปก่อนจ้า บาย